ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
ที่สวนลิ้นจี่บ้านซับเปิบ ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นสวนลิ้นจี่แห่งแรกและแห่งเดียวในพื้นที่ โดยสามารถปลูกจนได้ผลผลิต สามารถเก็บขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว โดยเฉพาะในปีนี้สภาพดินฟ้าอากาศมีความเหมาะสม ทำให้ผลผลิตลิ้นจี่ออกลูกดกเต็มต้น และมีราคาที่ดี แม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดก็ตามทีผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่สวนลิ้นจี่บ้านซับเปิบหมู่สามตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งพบกับนางสาวิตรีวันคอยท่า อายุ สามสิบหก ปี และนายถาวรวันคอยท่า อายุ สามสิบเจ็ด ปี สองสามีภรรยาพร้อมลูกสาวอีกสองคน ต่างช่วยกันเก็บผลผลิตลิ้นจี่ที่กำลังสุกงอมแดงเต็มต้นกันอย่างขมักเขม้น หลังจากที่มีออเดอร์สั่งซื้อสั่งจองเข้ามาเป็นจำนวนมากจนผลผลิตในสวนทั้งหมดถูกพ่อค้าแม่ค้านำรถมารับซื้อไปเกลี้ยงกว่า หนึ่งจุดห้า ตันเลยทีเดียว นางสาวิตรีวันคอยท่าเจ้าของสวนบอกว่าเดิมทีตนมีอาชีพทำไร่ข้าวโพด ซึ่งเป็นพืชเชิงเดี่ยวจะต้องมีการลงทุนและเพาะปลูกใหม่ทุกปี จึงตัดสินใจแบ่งพื้นที่ประมาณ สาม ไร่เศษทำการปลูกลิ้นจี่เป็นไม้ผลกว่า สี่สิบ ต้น โดยปลูกมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาบางปีได้ผลผลิตน้อย บางปีได้ผลผลิตมาก ขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศที่เหมาะสม โดยในปีนี้พบว่าอากาศเอื้ออำนวยทำให้ลิ้นจี่ในสวน ให้ผลผลิตจนดกเต็มต้น และเมื่อพร้อมเก็บจำหน่าย จึงได้ถ่ายรูปลงโซเชียลปรากฏว่ามีพ่อค้าแม่ค้าครับติดต่อขอสั่งซื้อ และสั่งจองนำรถมาขนส่งกันถึงที่หน้าสวน จนผลผลิตกว่า หนึ่งจุดห้า ตันนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค แม้จะอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดก็ตามที ประกอบกับในปีนี้ราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาโดยขายส่งหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ส่วนขายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท นางสาวิตรียังบอกว่าที่สวนลิ้นจี่ของตนนั้นใช้การบริหารจัดการในรูปแบบครอบครัว โดยมีตนและสามีเป็นหลัก แต่หากช่วงวันหยุดหรือช่วงปิดเทอม ก็จะมีลูกสาวอีกสองคน ซึ่งเรียนอยู่ระดับชั้นป สอง และป ห้า มาคอยช่วยงานทำนั่นทำนี่ตามความเหมาะสมของวัย โดยเฉพาะช่วงนี้พบว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้างทำให้เกิดความเป็นห่วงเด็กๆ ไม่อยากให้ไปเล่นซุกซนที่อื่น จึงนำมาช่วยงานที่สวน ซึ่งนอกจากจะปลอดภัยจากโควิดแล้ว ยังเป็นการซึมซับเรียนรู้วิถีชีวิตทางการเกษตรอีกทางหนึ่งด้วย พร้อมกันนี้ทางด้านนายนาวินสังคมาศในอำเภอวังโป่ง นางสาวลัคนาพรหมเสรณีเกษตรอำเภอวังโป่ง และนายสุรศักดิ์เหมือนศรีนายกอบตซับเปิบได้เข้าร่วมเยี่ยมชมสวนพร้อมลองลิ้มชิมรสลิ้นจี่สดๆใหม่ๆจากต้น ซึ่งสามารถการันตีรสชาติได้เลยว่าหวานกรอบเนื้อแน่น ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของลิ้นจี่บ้านซับเปิบ และในอนาคตจะมีการเตรียมส่งเสริมให้มีการปลูกลิ้นจี่ในพื้นที่อื่นๆตามความเหมาะสม เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และเป็นการสร้างรายได้แก่ท้องถิ่นสืบต่อไป
ระวังผึ้ง
อ่า
เป็นก็โหเต็มมือเลย
เป็นไงครับรสชาติหวานไหมครับ
หวานกรอบ แล้วก็เนื้อเนื้อเนื้อแน่นแห้ง
ครับ
ไม่ฉ่ำน้ำ
ครับครับ
อร่อยมากครับ
เยี่ยม ว่ารสชาติเป็นยังไง
พอชิมพวกผมผมถาม เป็นไงครับท่านนายกครับ
ตัวนี้ ยอมรับครับว่า อย่างท่านที่นายได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ว่า รสชาติหวานกรอบเม็ดน้อย
ครับ แล้วเนี่ยเห็นไหม
และเนื้อหนา
ไม่ไม่แฉะ
ครับ
ไม่ไม่แฉะเนื้อแห้งดีจังเลย
ครับครับ ตัวนี้ผมว่าเชื่อแน่ๆว่า อ่าของสเปิร์มนะ ไม่แพ้เขา
โอเคไหมคะ
มาส่งให้ผมเนี่ยเดี๋ยวโยนให้น้อย
มันหวานเนาะ
จ้ะ เฮ้ยไม่ใช่เราจะทำอย่างนั้นนะพี่จะทำพี่จะทำปากแบบนี้ แม่ดูหน้าวิ เนี่ย
เป็นหมูเลย
ลูกใหญ่นะแต่มัน แรง ตัด เป็นไงครับ
มันปีไหนที่มันอากาศหนาวจัดหรือว่าเย็นๆยาวนานมันจะติดครับ
ครับ ก็ได้อย่างปีนี้
ครับ
ครับแล้วตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเริ่มฤดูมาเนี่ยเรา ราคาเป็นยังไงบ้าง
ที่ก็ราคาก็
ราคาดีราคาดีกิโลละเท่าไหร่ครับ
ดีครับครับ
สามสิบ
สามสิบนี่ขายส่ง
ส่ง
ครับ
ขายส่ง
ขายส่งแต่ถ้าเอาไปขายปลีก
ก็สามห้าสี่สิบประมาณ
สามสามสิบห้าสี่สิบโอ้ถือว่า แล้วมันมีผลกระทบยังไงไหมในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยโรคไข้หวัด
ไม่มีอะค่ะเพราะว่า
สองพัน เก้า
เรา
ไม่มี
ตลาดเขาก็มารับมา
มารับถึงที่เลย
ถึงที่เลย
เออดีจังเลยดีจังเลยแล้วปลูกไว้กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณสามไร่สี่ไร่อะ
สามสี่ไร่มีโครงการจะขยายต่อไหม
ก็ทีแรกแฟนเขาบอกว่าหนูว่าจะขยายแต่แฟนเขาว่าเอาแค่นี้ก็พอ
ตอนนี้ถือว่าอย่างทีมงานนายกเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็น ผลไม้ขึ้นหน้าขึ้นตาของตำบลซับเปิบเราเลยรู้รู้หรือยัง
ค่ะ
น่าจะขยายน่าจะขยาย
เริ่มปลูกลิ้นจี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วปลูกอยู่ที่
ประมาณยี่สิบปี ได้แล้วค่ะ
ปลูกกี่ไร่
ประมาณสามไร่กว่าๆได้ ขายในราคาสามสิบบาท แต่ปีที่แล้วนี่ได้ถูก ปีที่แล้วไม่เป็นโรคแต่ได้ราคาถูกถูกกว่านี้อะค่ะ ปีที่ผ่านมานี่ได้โลส่งโลละยี่สิบบาทบางทีก็ถ้าลูกเล็กหน่อยก็จะสิบห้าบาท
ปีที่ผ่านมา ส่งนี่หมายถึงมีพ่อค้ามารับ
ไม่มีมารับมาถึงบ้านเลยค่ะ เขาขนส่งเองคือเราเราไม่ต้องเอารถไปส่ง
แล้วเราได้ขายเองไหมคะขาย
ขายเองค่ะ
ขายปลีก
ขายปลีก
ขายปลีกกิโลเท่าไหร่
ขาย กิโลละสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทถ้าส่งพ่อค้าก็กิโลละสามสิบบาท
จ้ะ
ปีนี้ อ่าผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้
เยอะกว่าปีที่แล้วไหม
จานได้เยอะกว่าปีที่แล้วแล้วก็ได้ราคาดีกว่าปีที่แล้ว
ได้ราคาดีกว่าปีที่แล้ว
จ้ะ
โควิดไม่มีผลกับ
ไม่มีผลกับ
ราคาลิ้นจี่
ราคาลิ้นจี่
เราก็ยังขายได้ตามปกติ
<laughs> ค่ะ
ได้ดีกว่าปีที่แล้วด้วยเหรอ
ได้ดีกว่าค่ะ เพราะว่า
อืม
ปีที่แล้วนี้ ก็ยังจะหารถไปขายข้างนอกแต่ว่าปีนี้ไม่ต้องค่ะ เข้ามาพ่อค้าคนกลางเข้ามาซื้อที่ที่บ้านเลย
แล้วตอนนี้เห็นมีเด็กๆมาช่วยทำงาน
พอดีช่วงปิดเทอมอะค่ะ
อ๋อ
ปิดเทอมเด็กๆก็จะมาช่วยเพราะว่าไปเล่นข้างนอกก็กลัวจะติดโรคอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาเข้ามาที่สวนด้วย
จ้างแรงงานไหม
ไม่ค่ะทำเองทำเอง
ทำกันสองคน
ค่ะ
แล้วก็ลูกนี่มาช่วยตอนปิดเทอม
ก็จะมาช่วยช่วงปิดเทอมเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ช่วงนี้โควิดเนาะอยู่โรงเรียนนาน
ค่ะ หยุดนาน ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเขาเที่ยว กลัวไปเที่ยวที่อื่น
อ๋อ อ่าเพราะฉะนั้นเอามาช่วยงานเหล่านี้แหละ
จ้ะกลัวจะไปเอาโรคเอาภัยมาอีก
อืม พอใจไหมกับราคา สามสิบบาทจริงๆ
พอใจค่ะ
พอใจ
พอใจ <laughs> เพราะว่าหนูว่าสามสิบบาทนี้ได้ตลอดงั้นพอใจในปีนี้
พอใจแล้วใช่ไหมโอเค
จ้ะ
ช่วงนี้ก็ไม่มีผลกระทบอะไรในเรื่องของโควิดขายไม่ได้ไม่มีพ่อค้ามาหรืออะไร
ไม่มี ค่ะ
เวลา สิบโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจโรงพักหนองไผ่รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าพบวัตถุคล้ายกับลูกระเบิดถูกนำมาวางทิ้งไว้ข้างถังขยะภายในหมู่บ้านซึ่งเป็นแหล่งชุมชนมีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นจึงพร้อมด้วยชุดสืบสวนโรงพักหนองไผ่กำนันตำบลหนองไผ่รวมถึงผู้ใหญ่บ้านรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณกลางหมู่บ้านคลองศรีเทพหมู่ที่แปดตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พบกับวัตถุคล้ายลูกระเบิดลักษณะทรงกลมสีฟ้าถูกพันด้วยเทปสีดำมีสลักเหล็กอยู่ด้านบนถูกนำมาวางพิงไว้ข้างถังขยะสีชมพูของอบต.หนองไผ่เบื้องต้นทางตำรวจทำแนวกั้นโดยรอบเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและผู้สัญจรผ่านไปมาภายในหมู่บ้านพร้อมทั้งประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบตามลำดับและต่อมาในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยร้อยตำรวจเอกยันยงเรืองฤทธิ์รองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นำกำลังลงพื้นที่เข้าทำการตรวจสอบโดยพบว่าเป็นวัตถุระเบิดชนิดขว้างหรือลูกซ้อมลักษณะมีการดัดแปลงนำเทปดำมาพันไว้รอบนอกจึงทำการเก็บกู้ทำการนิรภัยได้อย่างปลอดภัยพร้อมทั้งส่งมอบให้กับร้อยเวรโรงพักหนองไผ่ทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาสาเหตุและหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปจากการสอบถามชาวบ้านรายหนึ่งเล่าว่าผู้ที่พบระเบิดเป็นคนแรกคือลูกชายของตนเองโดยก่อนเกิดเหตุเก็บกวาดทำความสะอาดร้านซึ่งเปิดเป็นร้านรับซ่อมเครื่องยนต์ทางการเกษตรจากนั้นนำเศษขยะเดินข้ามถนนไปใส่ถังก่อนสังเกตเห็นวัตถุคล้ายระเบิดวางพิงอยู่กับถังขยะมองเห็นได้อย่างเด่นชัดจึงรีบบอกคนในบ้านรวมทั้งแจ้งผู้ใหญ่บ้านพร้อมประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก่อนพบว่าเป็นระเบิดชนิดขว้างหรือลูกซ้อมดังกล่าวเบื้องต้นทางตำรวจจะทำการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุและพฤติกรรมการนำระเบิดลูกซ้อมมาวางทิ้งไว้ข้างถังขยะโดยจุดทิ้งระเบิดพบว่าอยู่ห่างจากด่านตรวจคัดกรองหมู่บ้านศรีเทพเพียง สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นซึ่งในแต่ละวันนั้นครับจะมีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและผรสรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยตั้งด่านตรวจอย่างเข้มข้นทุกวัน
อ่าระเบิดที่เราพบในวันนี้เป็นลักษณะแบบไหนครับ
เป็นระเบิดลูกซ้อมระเบิดขว้างครับ
อ๋อครับ แล้วจากการตรวจสอบแล้วสภาพอ่าเป็นยังไงครับ
อ่าตอนนี้ปลอดภัยได้ทำการนิรภัยให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ส่งมอบให้ร้อยเวรเพื่อดำเนินการตรวจสอบ ต่อไปครับ
โอเคเมื่อเช้านี้ใครเป็นคนเจอนะครับคุณลุง
ลูกชาย
อืม คือเจอได้ยังไงครับ
ไม่รู้เขา
เอาขยะไปทิ้งแล้วมั้ง
ไม่อยู่เขาไปทิ้งขยะไม่ไม่ได้อยู่ให้เหตุการณ์แบบ
อืม อ่าครับ
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพได้มอบหมายกับนายวิชาญดาทุมมาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองพร้อมด้วยปลัดอำเภอป้องกันและสมาชิกอสอำเภอศรีเทพที่เก้าร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เจ้าหน้าที่ทหารกรมทหารม้าที่สามกองพันทหารม้าที่สิบสามประชาชนจิตอาสาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นำถุงยังชีพกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพมอบให้กับชาวบ้านผู้ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยในพื้นที่ตำบลนาสนุนในหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่เจ็ดหมู่ที่เก้า สิบ สิบสาม สิบสี่หมู่ที่สิบห้าหมู่ที่สิบหกหมู่ที่ยี่สิบและหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหลังคาเรือนตำบลโคกสะอาดในหมู่ที่สิบสองจำนวนสามหลังคาเรือนตำบลประดู่งามหมู่ที่สามและหกจำนวนสี่หลังคาเรือนรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่หลังคาเรือนซึ่งประสบเหตุวาตภัยทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายโดยทางอำเภอศรีเทพได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารกรมทหารม้าที่สามกองพันทหารม้าที่สิบสามได้เข้าให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเบื้องต้นด้วย ที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานปล่อยขบวนรถชุดธารน้ำใจข้าวและอาหารสำหรับผู้กักตนเองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของสภากาชาดไทยจำนวน สองพัน ชุดโดยมีนางจรัญภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดร่วมปล่อยขบวนสำหรับการปล่อยขบวนรถชุดธารน้ำใจในครั้งนี้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ร่วมกับสำนักงานจัดหารายได้และสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดร่วมกันจัดทำโครงการสนับสนุนชุดข้าวและอาหารแก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่อาจแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งต้องพักกักตัวเองในที่พักเป็นเวลา สิบสี่ วันทำให้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวไม่ได้ออกไปประกอบอาชีพและอาจไม่มีรายได้ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวในช่วงเวลาดังกล่าวเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้ขอความร่วมมืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดำเนินการสำรวจผู้ที่กักตัวเองในที่พักที่มีรายได้ไม่เพียงพอในการเลี้ยงดูตนเองและมีความต้องการข้าวและอาหารในทุกอำเภอเพื่อรับชุดธารน้ำใจสภากาชาดไทยที่สภากาชาดไทยจัดส่งชุดธารน้ำใจมาให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน สองพัน ชุดเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ของประชาชนตามภารกิจของสภากาชาดไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุรถบิ๊กไบค์ชนท้ายกับรถกระบะบริเวณหน้าสถานตรวจสภาพรถสีเทพเซอร์วิสเส้นทางสาย สองสองหนึ่งเก้า แยกเมืองเก่ามุ่งหน้าบ้านบึงนาจานเขตรับผิดชอบของโรงพักสีเทพอำเภอสีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ร้อยเวรโรงพักสีเทพพร้อมด้วยอาสาสมัครพงไหลจุดสีเทพออกตรวจสอบพบรถบิ๊กไบค์ฮอนด้า ซี บี ห้าร้อย สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนประสบเหตุชนท้ายกับรถกระบะอีซูซุดีแม็กสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่มม้าเจ็ดหกสี่ห้าลพบุรีส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและเสียชีวิตจุดเกิดเหตุหนึ่งรายผู้เสียชีวิตเป็นชายทราบชื่อนายจรูนมีพันธ์อายุ สี่สิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่ หก ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายเป็นคนขับรถกระบะทราบชื่อว่านายณัฐพลเพ่งแช่มรถพยาบาลพ่วงหลายจุดสีเทพนำส่งโรงพยาบาลสีเทพจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถกระบะวิ่งถึงทางแยกเมืองเก่าจะเลี้ยวขวาเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวรอรถที่วิ่งสวนมาให้ผ่านก่อนจังหวะเดียวกันนั้นกับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาด้วยความเร็วสูงเบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายรถกระบะทำให้คนขับรถบิ๊กไบค์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทัน มาดูชีวิตที่รันทดของครอบครัวหนึ่งนะครับที่ได้เผยแพร่ในโลกโซเชียลกันหลังจากที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าเนยเนยได้โพสต์ภาพของเด็กหญิงนั่งกินบะหมี่สำเร็จรูปอยู่กับยายซึ่งแขนพิการและมีภาพจดหมายที่เขียนใส่กระดาษด้วยดินสอโดยมีข้อความว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเนยค่ะหนูอยู่บ้านเลขที่ สี่ร้อย หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านโพดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์หนูกินแต่มาม่าทุกวันเลยค่ะบางวันก็ต้มข้าวกินกับน้ำปลาหนูอยู่กับตาและยายและหมาหนึ่งตัว ตาก็ป่วยบ่อยๆ ยายก็พิการทำงานไม่ได้ เป็นโรคปวดขา พ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งนานแล้ว ก่อนแยกทางสร้างหนี้ไว้ให้กับตายาย โดยที่พ่อเอาที่หนึ่งงานที่หนูอยู่ไปเข้าไฟแนนซ์ลิสซิ่ง แล้วพ่อก็ไม่ส่งเขา เขาจะมายึดเดือนไหนก็ไม่รู้ เงินที่เคยส่งให้หนูกินทุกเดือนก็ไม่ส่งมาเลยแม่ของหนูเคยทำงานเป็นแม่บ้าน ก็ถูกพักงานอยู่ที่เพชรบูรณ์ หนูขอร้องวอนพี่น้องคนไทยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะ ตากับยายก็ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล หนูต้องการความช่วยเหลือ หนูอยากให้รัฐบาลยื่นมือมาช่วยหนูหน่อย เพราะว่าบ้านของหนูจนจริงๆค่ะ ถ้าไม่เชื่อมาดูที่บ้านหนูเลยค่ะ หนูไม่มีข้าวสารกินแล้วค่ะ หนูขอน้ำใจจากคนไทยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะ บัญชีเลขที่ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม บัญชีธนาคารออมสินของยายหนูค่ะ หนูขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วยเหลือหนูค่ะ ซึ่งหลังจากได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวลงสื่อโซเชียล ก็พบว่ามีผู้มาแสดงความคิดเห็นและต่างรู้สึกเห็นใจ ช่วยกันแชร์โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สี่ร้อย หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านโพด อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านของน้องเนยหรือว่าเด็กหญิงศศิธรรอดบุญเกิด อายุ สิบสอง ปีนักเรียนชั้น ป ห้า กำลังเตรียมขึ้นชั้น ป หก ของโรงเรียนชุมชนบ้านโพด อาศัยอยู่กับนางเจียนปิ่นพรหม อายุ ห้าสิบเก้า ปีกับนายอยู่บุญมีอายุ ห้าสิบเก้า ปี ผู้เป็นตาและยาย ภายในบ้านปูนชั้นเดียวสภาพเก่าทรุดโทรมโดยที่นางเจียนปิ่นพรหมผู้เป็นยายเล่าให้ฟังว่าตัวเองนั้นพิการแขนด้านซ้ายไม่มีข้อมือและนิ้วมือมาตั้งแต่เกิด ซึ่งตอนนี้สุขภาพก็ไม่แข็งแรง มีอาการปวดขาและปวดหลังเรื้อรัง ไม่สามารถทำงานได้ มีเงินผู้พิการเดือนละ แปดร้อย บาทเท่านั้น ส่วนผู้เป็นตานั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปได้ค่าแรงวันละ สามร้อย บาท แต่ก็สามารถทำงานได้เพียงแค่สัปดาห์ละ สองถึงสาม วันเท่านั้น เนื่องจากร่างกายก็ไม่แข็งแรงเช่นกันมีอาการเจ็บป่วยบ่อย ทำให้มีรายได้ไม่เพียงพอค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ประกอบกับเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา ลูกสาวกับลูกเขยนำที่ดินซึ่งปลูกบ้านพื้นที่หนึ่งงาน รวมถึงรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน ไปเข้าไฟแนนซ์ลิสซิ่งแห่งหนึ่ง ซึ่งต้องจ่ายเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท ปัจจุบันก็ไม่มีเงินไปจ่าย และติดค้างไว้หนึ่งเดือนแล้ว เนื่องจากพ่อและแม่เด็กนั้นแยกทางกันไปกว่าครึ่งปีแล้ว และต่างแยกย้ายไปทำงานไม่ยอมส่งเงินมาให้กลายเป็นภาระหนี้สิน ให้ตากับยายต้องหาเงินชดใช้ไฟแนนซ์เพื่อไม่ให้เขามายึดที่ดินและรถจักรยานยนต์ นางเจียนปิ่นพรหมผู้เป็นยายบอกต่อว่าเมื่อน้องเนยหลานสาววัย สิบสอง ปี ทนเห็นตากับยายได้รับความลำบากไม่ไหว จึงเอ่ยปากกับตายายว่าอยากหาทางช่วยเหลือพร้อมทั้งตัดสินใจนำดินสอมานั่งเขียนจดหมายใส่กระดาษและถ่ายรูปโพสต์ลงเฟซบุ๊กเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ เนื่องจากขณะนี้ครอบครัวได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก แทบไม่มีข้าวสารมากรอกหม้อ ส่วนกับข้าวก็หาเก็บผักมาต้มมาแกง หามะละกอมาตำใส่น้ำปลา บางวันก็ต้มข้าวกินกับน้ำปลาเพื่อประทังชีวิตกันไปวันๆ ทางนี้ผู้ใจบุญใจกุศลอยากให้ความช่วยเหลือครอบครัวของน้องเนยหรือเด็กหญิงศศิธรรอดบุญเกิด สามารถบริจาคสิ่งของช่วยเหลือได้ที่บ้านเลขที่ สี่ร้อย หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านโพด อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโอนเงินช่วยเหลือได้ที่บัญชี นางสาวเจียนปิ่นพรหมผู้เป็นยาย เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หรือโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด หนึ่ง หก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเนยค่ะ หนูอยู่บ้านเลขที่ สี่ร้อย หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านโพด อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทุกวันนี้หนูกินแต่มาม่าค่ะ บางวันก็ได้กินข้าวต้มกับน้ำปลาค่ะ หนูอยู่กับตายายและหมาอีกหนึ่งตัว ตาก็ป่วยบ่อย ยายก็พิการทำงานไม่ได้ เป็นโรคปวดขา พ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งนานแล้ว ก่อนแยกทางสร้างหนี้ไว้ให้ตากับยาย พ่อก็เอาใบที่หนึ่งงานที่หนูอยู่ไปเข้าไฟแนนซ์ลิสซิ่ง แล้วพ่อก็ไม่ส่ง เขาจะมายึดที่วันไหนก็ไม่รู้ เงินที่เคยส่งให้หนูทุกเดือน ก็ไม่ส่งมาเลยค่ะ แม่ของหนูเคยทำงานเป็นแม่บ้านก็ถูกพักงาน อยู่ที่เพชรบูรณ์ หนูขอวอนพี่น้องคนไทยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะ ตากับยายก็ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากรัฐบาล หนูต้องการความช่วยเหลือ หนูอยากให้รัฐบาลยื่นมือมาช่วยหนูหน่อยค่ะ เพราะว่าบ้านของหนูจนจริงๆ ถ้าไม่เชื่อมาดูที่บ้านหนูได้เลยค่ะ หนูไม่มีข้าวสารกินแล้วค่ะ หนูขอน้ำใจจากคนไทยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะ แล้วก็เลขบัญชีค่ะ
อืมแล้วแล้วสาเหตุที่น้องเนยเขียนจดหมายเนี่ยเริ่มมาจากอะไรครับ
เริ่มมาจากหนี้สินเขาค่ะ พ่อเขาทำหนี้กับแม่เขาอะ
อืม
เขาก็เลยไม่รู้จะคิดยังไงตามภาษาเขา เขาก็เลยถามว่ายายหนูโพสต์ลงนะ ขอความช่วยเหลือนะยาย เออ แล้วแต่หนูนะลูก
อืม
ยายทำไม่เป็นหรอก ยายคิดได้แค่นี้แหละค่ะ
อืม ครับ
ไม่รู้จะว่ายังไงก็เลยเขาก็เลยทำอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
อย่างที่เห็นกันนี่แหละ
ครับ ครับอ๋อคือน้องเนยเห็นความลำบากของตากับยายเนาะ
ค่ะ เขาอด
อ๋อ
อดไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง เขาก็ไม่มีหนทาง
ครับ
เขาก็ยังเล็กอยู่ ถ้าเขาโตบรรลุนิติภาวะ แล้วเขาก็จะได้ช่วยได้ลูก แต่นี่เขายังเล็ก
อืมแล้วสภาพแล้วสภาพความเป็นอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ไม่ มันก็ลำบากจริงๆ ลำบากจนแทบจะไม่มีข้าวหุง
อืม
กับข้าวก็ไม่มีกิน มีแต่พริกปลาร้า แล้วก็ไปเอามะละกอมาตำใส่น้ำปลา
อืม
พอได้ประทังชีวิต
อืม อืม
ไม่รู้จะทำยังไง คิดไม่ออกค่ะ
ครับ
ก็เลย
จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ โสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีวิตามิน เอ ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน บี สิบสอง สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ สิบบาท
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
โควิด สิบเก้า อันตราย ติดกันง่ายๆ หากคุณปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง ตามสถิติวันที่หนึ่งจากคนเดียวติดเพิ่มอย่างน้อย สาม คน วันที่สองเพิ่มเป็น เก้า วันที่สาม ยี่สิบเจ็ด วันที่ห้า สองร้อยสี่สิบสาม วันที่หก เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า วันที่เจ็ด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วันที่แปด หกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันที่เก้า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด วันที่สิบเอ็ด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วันที่สิบสอง ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่สิบสี่ สี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า อาจเป็นพ่อหรือแม่เรารวมอยู่วันที่สิบห้า สิบสี่ล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหนึ่ง จะมีผู้ป่วยหนักและเสียชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเข้าโรงพยาบาล เรามีเพียงแสนกว่าเตียงทั่วประเทศ ไม่พอ เราจะเห็นคนป่วยตายเต็มถนน โรงพยาบาลรับเข้ารักษาไม่ได้ เหมือนกับที่หลายประเทศเป็น หยุดออกมารับเชื้อ หยุดออกมาแพร่เชื้อ อย่าเอาเชื้อไปฆ่าคนที่คุณรัก อยู่บ้าน อยู่ห่างกัน ในบ้านไม่ติดใคร โควิดไม่มีขา วิ่งไปฆ่าใครไม่ได้ จริงจังกับการอยู่บ้านต้านโควิด
โควิดกะย้าน คนอยู่บ้านก็อยากเมือก่อน เงินก็ช็อต งานบ่เดินขาดเขินสุอยาง
ขอขอเจริญพร อาตมาภาพ พระสมุไพศาลภัทรมุนี ประธานชุมชนคุณธรรมวัดท่ากกแกอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ในสถานการณ์ปัจจุบัน โรคไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาด ก็ขอให้กำลังใจญาติโยมชาวพุทธทุกคนทุกท่าน ให้มีสติให้มีกำลังใจ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทในสถานการณ์นี้ เราคนไทยต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และขอให้ญาติโยมทุกท่านได้ สำรวจดูแล ร่างกายของตนเอง ดูแลคนในครอบครัว ตามนโยบายของรัฐบาลที่เราจะต้องเฝ้าระวังอยู่กับบ้าน ทำความสะอาดร่างกายล้างมือบ่อยๆป้องกันโดยการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ในสถานการณ์นี้ ก็อย่าได้วิตกกังวลมากเกินไปขอให้เสพข่าว โดยใช้สติ มีปัญญา ใช้หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเพื่อเยียวยาจิตใจ โยมไม่ต้องตระหนกตกใจ ขอให้ใช้สติ มีปัญญาในการใช้ชีวิต แล้วก็อยู่กับบ้านให้ทำความสงบ ให้มีจิตใจที่สงบผ่องใสเบิกบานนะโยมนะ แล้วก็ การมาวัดก็เช่นเดียวกันทางวัดของเราก็พยายามที่จะรักษามาตรการมีมาตรการในการป้องกัน โรค ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยโดยเฉพาะ ก็มีบริการเจลล้างมือ จัดที่นั่งให้ห่างกัน ล้างมือบ่อยๆแล้วก็รักษาสุขภาพนะโยมนะมาที่วัด ในการทำบุญประเพณีก็เช่นเดียวกัน ต้องมีมาตรการ ในการที่จะไม่ให้เชื้อไวรัส แพร่กระจายออกไป โดยชุมชนคุณธรรมทุกแห่งก็มีมาตรการเช่นเดียวกันดังนั้นอาตมาภาพก็ขอ ให้กำลังใจไปยัง หน่วยงานแพทย์พยาบาลสาธารณสุขที่กำลังช่วยเหลือผู้คนอยู่ในขณะนี้ขอเป็นพลังแรงใจให้ญาติโยมชาวพุทธชาวไทยทุกคน ได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นพลังแรงใจ ก้าวพ้น วิกฤตโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันอย่างมีความเข้มแข็ง
แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ